สวัสดีครับ พบกับผมตูมตาม LiSMF นะครับ วันนี้นะครับผมมีกล้องมารีวิวนะครับ มันเป็นกล้องฟิล์มแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ ซึ่งยี่ห้อที่เราซื้อมานะครับคือยี่ห้อ Fuji ตัวกล้องฟิล์มเนี่ยต้องบอกว่าเสน่ห์ของมันคือการที่เราถ่ายรูปไปแล้ว แล้วเราไม่รู้ว่าภาพที่ออกมามันจะเป็นแบบไหนนะครับ คือปกติในชีวิตประจำวันทุกวันนี้เราใช้กล้องมือถือหรือว่ากล้องดิจิตอลเวลาเราถ่ายรูปปุ๊บเราดูได้เลยว่าภาพมันชัดไม่ชัดอะไรแบบนี้แต่กล้องฟิล์มมันก็จะลุ้นๆหน่อยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นกล้องใช้แล้วทิ้งเนี่ยก็คือเหมือนว่าเราสามารถถ่ายรูปเสร็จปุ๊บแล้วเราเอาไปล้างแล้วเราก็ไม่ต้องใช้มันอีกก็คือทิ้งไปได้เลยนะครับหรืออยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็แล้วแต่ คือกล้องตัวนี้นะครับเราซื้อมาจากที่ญี่ปุ่น ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาท แต่ว่าถ้าเราซื้อในไทยซื้อในอินเทอร์เน็ตหรือว่าซื้อตามร้านเนี่ยราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับถ้าเกิดใครอยากจะลองกล้องฟิล์มก็ลองพวกนี้ได้มันใช้ง่ายมาก เดี๋ยวเราลองแกะให้ดูว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวตอนจบลองมาดูรูปที่ผมถ่ายมานะครับว่ามันโอเคไหมนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล้องกันนะครับมันมีที่ให้ฉีกสองที่นะครับข้างบนหรือว่าข้างหลังก็ได้ ซึ่งตรงนี้เขาจะทำเป็นรอยฉีกมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงออกแล้วนะ แล้วก็ดูกันว่าข้างในเป็นไงบ้าง ดึงออกแล้วมันเป็นแบบนี้ มันฉีกแต่ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวลองดูซิ ทาดา <laughs> เสียงเอฟเฟกต์คือกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้แบบง่ายๆเลย วิธีใช้ก็คือเราก็เล็งตรงนี้ เราก็เล็งตรงที่มันมีที่ให้เล็งตรงนี้นะครับ ตัวสเปคกล้องเนี่ย เวลาที่ถ่ายเขาบอกว่าระยะโฟกัสมันจะอยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่ง เมตรเป็นต้นไป นั่นหมายความว่าหลังช่วงแขนผมอะตั้งแต่ระยะเนี้ยเป็นต้นไปมันจะชัดทั้งหมดนะครับ อันนี้คือสเปคที่กล้องเขาให้มาเนาะ แล้วก็มันจะมีค่า ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอส โอ เนี่ยคือค่าความไวของแสง ถ้าสมมติว่ายิ่งเลขต่ำมันจะยิ่งถ่ายแล้วมืดเพราะฉะนั้นถ้าเราถ่ายในที่มืดๆเนี่ยภาพมันมืดเลยอ่ะเออเอางี้ดีกว่าคือภาพมันจะมืดไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเขามีแฟลชมาให้เพราะว่าค่า ไอ เอส โอ มันต่ำใช่ไหมมันแค่สี่ร้อยเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะถ่ายในที่มืดหน่อยนะครับเราก็ต้องเปิดแฟลชก็คือเราดันตรงนี้ขึ้น มันก็จะมีแฟลชจิ๋วๆมาให้ โดยไอ้แฟลชจิ๋วตัวเนี้ยเวลาเรากดถ่ายไปปุ๊บระยะหวังผลของแฟลชเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณไม่เกินสามเมตรเพราะงั้นถ้าเกินสามเมตรไปแล้วห้องมันมืดมากนะครับต้องบอกว่าไม่เห็นไม่เห็นอะไรแน่ๆเพราะงั้นคืออยากจะแนะนำว่าถ้าเราอยากใช้กล้องตัวเนี้ยก็คือถ่ายในที่ที่มันแสงเยอะดีกว่านะครับเอออย่าไปฝืนถ่ายในที่ที่มันมืดๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีที่ให้หมุนเพื่อขึ้นฟิล์มนะครับโดยถ้าเกิดเราดันสุดปุ๊บเราสามารถถ่ายรูปได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รูป และเวลาจะกดถ่ายรูปก็ง่ายๆเลยก็กดตรงปุ่มนี้นะครับเล็งให้ดีแล้วก็ถ่าย เวลาขึ้นฟิล์มเนี่ยต้องขึ้นให้มันดังแกลกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นฟิล์มให้ดูว่าเป็นยังไง ได้ยินเสียงปะ สุดแล้วนะครับ ไม่เห็นมีเสียงแก๊กเลย
ก็มันไกลจนสุดแล้วไง
วิธีใช้ก็เมื่อกี้เลยเนาะเราพูดไปแล้วเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง คือกล้องตัวนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยหลังจากที่เคยใช้มาก็ต้องบอกว่ามันใช้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าเราก็เล็งจากตรงนี้ระยะเดาๆนะ ห้ามถ่ายใกล้กว่า หนึ่ง เมตร ถ้าถ่ายใกล้กว่า หนึ่ง เมตรเนี่ยภาพมันอาจจะเบลอนะครับ แล้วก็มันก็จะไปชัดด้านหลังแทนนะครับ เวลาถ่ายรูปนะครับ ก็ให้เราเล็งที่กระจกตัวนี้นะครับ ดูแล้วก็ระยะเนี่ยให้อยู่ในประมาณ หนึ่ง เมตร ก็คือช่วงแขนหนึ่งใช่ป่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดถ่าย มันก็มีเสียงแบบปึ๊บเมื่อกี้อันเมื่อกี้คือเรากดลั่นชัตเตอร์ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราถ่ายเนี่ยให้แบบถือแบบนิ่งๆหน่อยแล้วก็กดถ่ายเพราะเราไม่รู้ว่าเวลาเราถ่ายมาปุ๊บมันจะได้ภาพที่เบลอไหมเพราะงั้นเวลาถ่ายก็ให้นิ่งๆหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีใช้กล้องฟิล์มตัวนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับครบ ยี่สิบเจ็ด รูป ถ้าเราอยากจะดูอ่ะเราดูเลยไม่ได้นะครับ มันต้องเอาไปที่ร้านให้เขาเนี่ยทำการล้างกับสแกน คือเดี๋ยวนี้มันสามารถล้างฟิล์มแล้วก็สแกนออกมาเป็นไฟล์ JPEG เพื่อที่จะดูในคอมได้เลย พอเอาไปที่ร้านเสร็จปุ๊บ ถ้าเราอยากจะเก็บกล้องไว้เนี่ยเราก็บอกร้านว่าพี่ครับเก็บกล้องไว้ให้หน่อยอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรประมาณนี้เนาะ พอล้างเสร็จอ่ะมันจะได้เป็นฟิล์มมาเป็นม้วนแบบนี้นะครับ แล้วก็ของผมเนี่ยล้างสแกนมันก็จะได้เป็นไฟล์มาด้วยนะครับเขาก็จะใส่ซีดีมาให้เลยเนาะ หรือว่าถ้าเราอยากจะอัดเป็นรูปแล้วก็ใส่ในอัลบั้มก็ได้ ม้วนฟิล์มที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้เลย คืนนี้เขามาแบบดิบๆเลยนะครับ พอล้างเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เป็นไฟล์ฟิล์มแบบนี้มานะครับ จะเห็นว่าบางอันอ่ะมันว่างๆ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเหมือนเราขึ้นฟิล์มไม่สุดนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีบอกว่าเออถ่ายไปกี่รูปแล้วรูปไหนรูปไหนอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราลองมาดูกันข้างในไฟล์ว่าภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาดูภาพที่เราเพิ่งถ่ายไปนะครับ ช่วงแรกอาจจะเป็นภาพที่ญี่ปุ่นตรงดิสนีย์แลนด์หลังจากที่เราเพิ่งซื้อกล้องมา มันจะเป็นช่วงที่แสงค่อนข้างเยอะนะครับ จะเห็นว่ารายละเอียดสีต่างๆอ่ะคือมันเก็บได้ค่อนข้างดี แต่โทนภาพที่มันออกมาโทนเนี้ยมันก็จะเป็นโทนของยี่ห้อ Fuji นะครับ ซึ่งเราคิดว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็คงจะเป็นโทนสีประมาณอื่นเนาะ อันนี้มันจะออกเขียวๆมืดๆหน่อย ระยะหลังจาก หนึ่ง เมตรเป็นต้นไปอ่ะด้านหลังจะชัดทั้งหมดนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าระยะโฟกัสมันคือตั้งแต่ หนึ่ง เมตรเป็นต้นไปอ่ะอันนี้เป็นภาพที่เราถ่ายที่ทะเลนะครับ จะเห็นว่ารายละเอียดเมฆอ่ะเก็บได้ค่อนข้างดีนะ คือแสงเยอะๆแบบเนี้ยมันเก็บรายละเอียดได้ครบเลยแหละ ส่วนตัวถือว่าโอเคเลย ภาพนี้จะเป็นภาพที่ค่อนข้างมืดมาหน่อย จะเห็นว่าไอ้ใบไม้ทางซ้ายมือมันเบลอ เพราะว่ามันอยู่ในระยะไม่ถึง หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วหลังจากระยะ หนึ่ง เมตรเป็นต้นไปอ่ะมันก็จะชัดขึ้นทั้งหมด ที่ถ่ายที่คาเฟ่เนี้ยรู้สึกว่าช่วงนั้นอ่ะฝนตกถ้าจำไม่ผิดเนาะแสงมันจะเริ่มน้อยลงมานะครับอันนี้ก็จะแบบเป็นรูปแบบโชว์อ้วนหน่อย <laughs> อาจจะเห็นว่าต้นไม้ด้านหน้าคือมันจะเบลอๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ถึง หนึ่ง เมตร แต่ว่าด้านหลังอ่ะตั้งแต่ตัวผมเป็นต้นไปมันก็จะชัดทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงที่มันเป็นเงามืดๆเลย พวกต้นไม้ พวกเก้าอี้โต๊ะด้านหลังทางขวามือก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ากล้องฟิล์มอ่ะมันจะไม่สามารถดูได้เลยว่าเราถ่ายปุ๊บแสงเป็นยังไง เพราะงั้นเวลากดก็ถือให้มันนิ่งที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพที่มันค่อนข้างมืดกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นภาพที่มืดทั้งหมดเลยนะครับ ครึ่งหลัง จะเห็นว่าตัวส่วนที่เป็นคนยืนอ่ะก็ยังเก็บรายละเอียดได้ดีนะ พวกเม็ดหินอะไรเงี้ยที่ข้างล่างนะครับ ส่วนภาพที่สองเนี่ยจะเป็นภาพที่ย้อนแสงตัวด้านหน้าเนี่ยจะมืดไปเลย อันนี้ถ่ายในรถไฟนะครับ แสงค่อนข้างน้อยแล้วก็ไม่ได้เปิดแฟลชด้วยนะครับ ส่วนภาพเนี้ยเริ่มถ่ายตอนหัวค่ำละ แต่รายละเอียดโดยรวมเนี่ยก็เก็บได้ดีนะ เรายังเห็นรองเท้าของคนนะครับ แล้วก็เห็นลายพื้นอยู่ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของกล้อง Fuji ที่แบบใช้แล้วทิ้ง ถ้าเกิดใครอยากจะลองใช้กล้องฟิล์มอ่ะก็ลองซื้อกล้องพวกนี้มาเล่นได้นะครับ จริงๆมันมีหลายยี่ห้อมากเลย ก็ลองไปดูนะครับ ราคาประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาท ก็สามารถลองเล่นได้แล้ว ก่อนที่จะไปซื้อกล้องฟิล์มแบบโปรๆมาใช้กันเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับผมตูมตาม LiSMF ครับ บ๊ายบาย